ชอบชีสกันมากๆ ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้อบนะ ไว้ให้ลูกชายคนโต
วันนี้เราจะทำเมนู tartiflette นะคะ เริ่มด้วยการปอกมันฝรั่งหั่นชิ้นต้มค่ะ หั่นหอมหัวใหญ่นะคะ ผัดใส่กับเนยค่ะ ผัดจนสุกจนหอมหัวใหญ่มันเริ่มใสแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ใส่เบคอนลงไป ก่อนจะใส่เบคอนเราใส่เกลือก่อนก็ได้นะคะ หรือใส่เกลือตอนนี้ก็ได้ค่ะ
แล้วเราก็ผัด เขานะคะ ผัดให้เขาเข้ากันให้สุก ใส่พริกไทยดำลงไปนะคะ แล้วก็ผัด มันฝรั่งที่ต้มไว้นะคะ เช็คดูว่าเขาสุกหรือยัง อันนี้ยังไม่สุกเนาะ ถ้าสุกเขาจะ จิ้มทะลุ ใส่ครีมลงไปค่ะ แล้วก็ผัดนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน เพราะว่าผัดลงไปไม่เป็นไร เป็นน้ำๆไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวเราต้องเอามันฝรั่งมาผสมอยู่ดีนะคะ ใส่ครีมลงไปแล้วก็ผัดนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ไม่ต้องผัดอะไรมากมายหรอกค่ะ แค่คลุกๆอย่างเงี้ย เพราะเดี๋ยวเราจะเอามันฝรั่งที่ต้มสุกแล้วนะ มาใส่ลงไปผสมกัน แล้วก็ไปอบอีกทีนึง ถ้าใส่มุสคาดลงไปด้วยนะคะ ภาษาไทยไม่รู้เรียกอะไร เดี๋ยวหาให้นะ นะคะ เขาจะเป็นรูปแบบนี้ มันทำให้มีกลิ่นหอม นี่นะคะ ฝนลงไปเป็นผงๆแบบนี้ จะซื้อสำเร็จมาก็ได้ง่ายดี มีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ ตอนนี้มันฝรั่งของเราก็น่าจะสุกแล้วนะคะ นี่ นิ่มแล้ว จิ้มลงไปก็ นี่ได้แล้ว นี่นะคะ ก็เอามันฝรั่งลงไป ผัดคลุก ไม่ได้ผัดหรอกค่ะ เพราะว่าไม่ได้เปิดไฟ ก็แค่คลุกแบบนี้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมา ใส่ ใน เขาเรียกอะไรถาดเนาะ เพื่อที่จะอบ เอาใส่ชีสแล้วก็อบนะคะ ขอเวลาคนแป๊บหนึ่งเพราะทำคนเดียวเนาะ คลุกเคล้าเสร็จแล้วหน้าตาเขาจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ชีสตัวนี้ลงไปนะคะ โปะข้างหน้า นี่เหมือนในรูปเห็นไหม นี่ อันนี้คือใส่ลงไปใน ถาดที่จะอบแล้ว ใส่ถาดที่จะอบแล้วมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาเติมชีสกัน แล้วก็หั่นชีสเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ นี่ใส่ลงไปแบบนี้เลย นี่นะ ใส่จนเต็ม มือทัดเลอะชีส แล้วเดี๋ยวก็เอาไปอบนะคะ อันนี้เป็นของบ้านทัด อันนี้เป็นของคุณแม่นะคะ ถาดนี้ แม่ช้ามี นี่ใส่เสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวชีสเขาก็จะละลายลงมา ชีสเขาจะเป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ เราก็หั่นตามรอยเส้นเขาได้เลยค่ะ นี่นะคะ เขาจะมีลายเส้นมาให้อยู่แล้ว บางคนเขาก็ขูดตรงนี้ออกนะ บ้านทัดกินแบบนี้เลยชอบ นี่ ใส่กันแบบว่าถี่ยิบไปเลยนะคะ เพราะว่าชอบชีสกันมากๆ ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้อบนะ ไว้ให้ลูกชายคนโต ลูกชายคนโตยังไม่กลับบ้าน อยู่ปารีสค่ะวันนี้ไปปารีส อันนี้ของ คุณสามีและลูกชายคนรอง ลูกสาว นะคะ เดี๋ยวอบแล้วเดี๋ยวมาดูกันเนาะ เดี๋ยวอบแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า หน้าตาจะเป็นเยี่ยงไร นี่ออกจากเตามาแล้วนะคะ นี่ เป็นไงคะทุกคน ยังเห็นมันฝรั่งอยู่นะ เห็นไหม ชีสเขาจะเยิ้มๆแบบนี้เลย นะคะ นี่นะ เดี๋ยวไปตักที่โต๊ะกันนะ ว่าจะไปตักที่โต๊ะแต่ว่าที่โต๊ะไฟไม่ค่อยสว่างเนาะ ร่วง นี่นะคะ เนื้อในเขาจะเป็นแบบนี้เลย นี่ นะ ทุลักทุเลนิดนึงนะคะ ทำคนเดียว ฝรั่งเขาจะชอบทานตอนหน้าหนาวเนาะ เพราะว่าชีสจะทำให้อบอุ่น ไขมันทำให้อบอุ่นนะคะ แต่ว่าที่บ้านชอบกินมาก ฤดูไหนก็กิน ยกเว้นร้อนจัดๆ เพราะว่าที่บ้านทางเหนือจะไม่ค่อยร้อน นี่นะคะ แบ่งแยกชีสออกมาอย่างนี้เลย นี่นะ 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 นี่ค่ะ tartiflette ที่สุกแล้ว จะมีชีสแบบนี้ Enjoy นะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะ Enjoy อร่อยกับอาหารมื้อนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน